ครับ มีโปรยทานแล้วนะครับมีโปรยทาน ไปขึ้นประชาชนมากมายจริงนะครับวัดป่านิมิตธรรมหลวงปู่ใดนะครับเด้อ งานกฐินสามัคคีนะครับงานกฐิน อภิมาเสกฐินนะครับ นั่นเลย นะครับ ครับ นะรู้สึกว่า <coughs> เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ประชาชนได้มาร่วมทำบุญ เนี่ย โต๊ะโรงทานทั้งหมดนี่หมดเลยนะครับคือ คือเต็มหมดเลยเนาะปกติเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเต็มหมดเลย นะครับ
อิ่มบุญกันเนาะ
ฮะ ถือว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากครับผม บารมีปู่เนาะ ไปดูตรงนั้นป่ะนู่นคนมงๆอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง ระวังรถ อันนี้จะไปลงทานหรือเปล่าหรือว่าเสร็จแล้วไม่รู้นะครับไป นี่นี่ ลงทานมาจากไหนนอเนี่ย เข้าแถวดีๆนะครับเด้อเอาดีๆหน่อยนะครับเด้อ ให้พอๆกันเด้อคนได้แล้วออกไปเด้อครับ คนได้แล้วออกไปนะครับคนได้แล้วออกไปเด้อเอาคนที่ยังไม่ได้นะครับ อ่าคนที่ได้ออกไปเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ เอามาเผื่อตำรวจด้วยตำรวจมาสองนาย มาสองนายด้วย มาเอาตำรวจสองนาย ครับคนที่ได้แล้วออกไปเลยเด้อไม่ต้องเรียนนะครับไม่ต้องเรียนนะครับ ครับครับ ครับโอ้โหเยอะเต็มหมดเลยเพื่อน นะครับก็รู้สึกว่าเยอะนะประชาชนเยอะมาก นะครับ นี่ดูครับโรงทานก็มา เยอะนะครับมาเยอะมาก มาเรื่อยๆนะครับโรงทานมาเรื่อยๆเอ้า
ถ่ายผมหล่อๆเลยนะครับ
เอาโอเคครับ
ถ่ายผมหล่อๆเลยนะครับ
ครับผม รอแล้วรอที่สุดเลยโอ้โหสุดยอด
ครับผม
ช่อง YouTube Winya พาเที่ยวนะ
ครับผมครับ
โอเคครับปาล์ม ครับเนี่ยดูประชาชนมากมายครับเยอะแยะนะครับ ที่จะมาร่วมงานตรงนี้นะครับ ดูเลย โรงทานอะไรแล้วแต่ที่ลงมานี่หมดไม่เหลือเลยนะครับ ขึ้นประชาชนนั้นมากมายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดูประชาชนที่มากมายเลยนะครับ เยอะมากนะครับอ้าวสวัสดีครับได้อะไรบ้างได้อะไรมาบ้างไม่ทันเลย ขายดีดี
ขายดีดีก๋วยเตี๋ยว
หมดเลย โอ้โหนี่ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
เขาแถวจน
มีมันนี่ นี่นะครับโรงทานแม่กำจัดสุขพร้อมนะครับพร้อมครอบครัวลูกสาวสวยคนนี้ก็มาด้วยทุกปีนะครับนี่เลยแม้แต่เมียผู้ใหญ่บ้านก็ยังมาด้วยนี่นะครับนี่นะครับ
เวียเวียมาโฆษณาลูกไฟบ่
อิ่มบุญ อ้าวลูกสะใภ้ใสๆลูกสะใภ้
นี่ล่ะบักชน
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวก็ทอดว่าท่านได้ให้เขาเจ้าให้เอาไปทอดบ้าน
เมียผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะ เอาหยังมากมานี่
นี่ล่ะทอดดอกบัวนี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาไว้ให้จังการเด้อเอาไปซิมจังการเด้อ ไว้ซิมจังการแน่เด้อนี่แม่กระถายอยู่มั้นี่ ครับรอได้แม่เด้อรอได้แม่บุญเนาะบุญในกระถานะครับเนาะ บุญในกระถาเอาโอเคได้หยังมาแน่ก่อน
ก๋วยเตี๋ยว น้ำส้ม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำส้ม
อ่ามาแจกต้นบาท
บู๊ยเบิดเลย เป็นที่อิ่มบุญเนาะเป็นที่อิ่มบุญเนาะ
อ่าอิ่ม
เป็นที่อิ่มบุญเฮาอิ่มแต่อิ่มบุญ
เลย
พูดอ่ะปูเฮาอยู่พูดอ่ะ
ว่าสิเลี้ยงว่าสิเลี้ยงแถวจนบ่กล้าเลี้ยงแม่มันแถวยาวหลาย
ครับ อุ้ยเนาะอีแม่เนาะ
คนมายังมานอนกับต้ม
ครับครับ ดีดี อีแม่ปูเฮาปีนี้ปีแรกได้เฮ็ดนี่ปีหน้าเด้อแม่เด้อมีอีกเขาเสร็จไงก็เก่าเนาะแม่เนาะ
คือบ่มีแนวงั้นแน่
ครับสิขี่วายุสิวายุแม่สิวายุ
มันบ่มีก๋วยเตี๋ยวผู้ใดกับข้าวแถวมากินก๋วยเตี๋ยว
อ่าครับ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 
ซื้อมาอะไร
นะครับเนาะดูพี่น้องประชาชนอยู่ในป่ายังมีบัดครับพี่น้อง นะครับ สาธุนะครับ นี่แม่ได้หยังมาแน่ได้หยังมาแน่
น้ำส้มจ้ะพ่อ
เบิดแล้ววะโอ้ยบ่มีบุญ <laughs> บ่มี <laughs> โอ้ยสาธุอีแม่สาธุสาธุนี่อีแม่ไม่นำสมเด้อพี่น้องน้ำส้มน้ำส้ม เฮ็ดเองบ่แม่นี่เฮ้ยซื้อมา โอ้
เราเผา
โหครับ
เปิดมามาเฮ็ดโรงทาน
ครับโอ้ยสาธุแม่สาธุเด้อปู่เด้อครับผมสาธุสาธุเอ้ย ใจดีแล้วยังสวยด้วยนะครับสวยด้วยทุกคนเลยนะครับสวยทุกคนเลยเห็นไหม อ้าว <laughs> ครับผมลงบุญลงทานน้อยแม่เนาะปีนี้เฮาซ้ำนี่ปีหน้าเฮาเฮ็ดใหญ่กว่านี้เนาะครับผมครับผมอย่าร่วมมาร่วมกันอีกเด้อมาร่วมกันอีก ครับผมครับผมครับผมสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวไปหามันกันได้แม่เด้อไปเบิ่งหากันโอ้ยเหยียบอะไรยังมา <laughs> ได้อย่างนั้นเนี่ยได้อย่างมาได้น้อนี่
จ้าส้มตำ
ต้มตามส้มตาม
แล้ว
อันไหนก่อน
ผัดหมี่เบิดแล้ว
มีมีเบิดแล้วเด้อครับมีเบิดแล้วโอน เบิ่งดูมีเบิดแล้วส้มตำ โอ้ย
เพิ่นว่าตำแซ่บๆเพิ่นว่าซุ่มพระเจ้ากิน
แม่นปะ เอาเอาลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งลองเบิ่งหาเด้อครับ
กูน้ำใสบ้านกูน้ำใสจ้ะ
โอ้บ้านกุดน้ำใสกุดน้ำใสครับ กุดน้ำใสอำเภอน้ำพองเขาเนาะ
จ้า
ครับโอ้ยเป็นบุญอนุโมทนานะมีแม่เด้อ มีคนคือสวยใจดีๆครับผมครับผมครับผม พี่น้องโรงทานปีนี้ ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ Winya เคยเจอนะครับ ไม่เคยเห็นหลายปานยักษ์เทียพี่น้องเห็นปะ ตั้งแต่งานบุญปูมานะครับ งานบุญปูมานะครับไม่เคยเจอแบบนี้เลยคนหลายอีหลีครับมากมายเลยจริงๆ นะครับ ตั้งแต่เป็นงานปูมาเที่ยวนี้ที่ Winya ได้เห็นแบบนี้นะครับนี่นะครับวัดป่านิมิตธรรมแล้วนะครับนี่เลย นะครับ บ่ว่าลูกเล็กเด็กแดงผู้เฒ่าผู้โตเขาจะมาร่วมงานกันเบิดนะครับ นะครับ โรงทานมีร้อยกว่าโรงเรียบร้อยครับ
แม่สายกฐินสมภพสายคุณแม่วงเดือนนะครับบ้าน
คิดเบื้องร้อยร้อยกว่า ล้านนี่เรียบร้อยเพราะว่าประชาชนเยอะมาก
คำสมบูรณ์ตำบลเมือง
ไปสอบถามเขาจะเราเยอะมาก
เมืองแอมนะครับ
นะครับ
จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอนุโมทนาบุญสาธุครับ สาธุ โอ้เจ้าภาพไงเพิ่นบอกว่า กฐินปีนี้เข้าต้นต้นกำลังสิคลอดล้านแล้วว่าซั่นอ่ะแสดงว่าศรัทธาศิษยานุศิษย์หลวงปู่ใดสัญญาธโนเข้าปีนี้นี่แห้งอนุโมทนาบุญสาธุครับสาธุ
นี่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือ อีพ่อหวอยอีพ่อหวอยบ้านท่าลาดนะครับเอาหนองบัวลำพูเรื่องผู้เรื่องตะไลมาหาเพิ่นได้เลยครับเด้อติดต่อกับ
โรงทาน
Winya ได้เลยนะครับเนาะ ครับ ครับ
นะครับ
ครับดู
กฐินสมภพจากจิรนานะครับคณะผิดท่วงผม
พี่น้องประชาชน นี่คือร่วมถวายสังฆทานกฐินแล้วก็เริ่มกลับกันนะครับเริ่มกลับกันเดี๋ยวไปดูในบริเวณงานหน่อยนะครับเป็นไงบ้าง
จิรนานะครับ
ดูดิ
นะครับ
นี่
ยอดกฐินสมภพจำนวนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบบาทอนุโมทนาบุญ
นี่แม่มาจาก เขาสวนกวาง เขาสวนกวางบ้านนี้แม่ไปมาแล้วเด้นี่บ้านนี้แม่ไปมาแล้ว
บ้าน
ครับครับ
สอนศักดิ์
บ้านนี้แม่ไปมาแล้วเด้นี่
ตำบลหนองแซง
ไม่ยัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป เดี๋ยว
จันบัญจา
เดี๋ยวสัมภาษณ์อีแม่ก่อนคุยแม่อีแม่เป็นยังไงมาแล้วผู้รู้สึกเป็นยังไงไม่เห็นบุญกับปู่เฮา ดีใจเนาะแม่เนาะ
หวังว่าปีหน้านี่มารวม
โอ้ยสาธุอีแม่สาธุเนาะครับปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าเฮาเฮ็ดให้ใหญ่ก็มีเนาะแม่เนาะครับผม ปีนี้บ่คิดว่าประชาชนสิมาหลายพี่น้องสิมาหลายปานนี้คิดเบิ่งดูเอาผมบ่ได้เตรียมงานหยังหลายเด้แม่คิดว่าพี่น้องสิบ่มาหลาย
อ่า
เพราะมันเกินคาดเขาเจ้ามาเกินคาดแม่แม่เกินคาดเลย
ถึงแล้ววันที่หนึ่งขอยสิจ้างกองเหย้าขนาดนี้ละมา
นั่นเห็นบ่ติดใจกองยาว
ห้าพันสองร้อยยี่สิบบาทอนุโมทนาบุญสาธุครับ
คอยคอยม่วนว่ามันคักเลยคอยฟ้อนเป็น
ครับ สารคามบอระบือได้ไหมนี่
ถึงแล้ววันที่หนึ่งสิแห่มาวัด
ได้ครับได้เลยแม่นะครับเนาะแม่เนาะปีหน้าเฮา
หน้าเฮาแฮงเฮ็ดใหญ่กว่านี้มีละใหญ่กว่านี้มาสองประเทศ
ครับผมได้เลยได้เลยผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศบอกเพิ่นนำเนาะแม่เนาะ
อ่าพ่อบอกกันเลยเด้ว่าปีหน้ากฐินของเฮาบอกเขาเจ้าไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับผมเอาสั่นแม่นะเดี๋ยวผมจะย่างข้างในข้าวเด้อแม่เด้อสาธุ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 ครับพี่น้องประชาชนเห็นไหมเยอะแยะเอาเดี๋ยว
ครับก็ขอประกาศ ภาพแง่เป็นว่า
ครับ
ที่ได้
พี่น้อง
วางฐานมณฑป
ขนาดนี้
องค์หลวงปู่พอดี
ถวายกฐินอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเด้อครับเด้อประชาชนเพิ่นยังบ่ได้ขยับเคลื่อนไปไสเลยครับยังร่วมบุญร่วมทานนำกันอยู่ยังบ่ได้เศร้าเลยเห็นบ่
ใจนะครับ สอนนะครับคุณพ่อ
เนี่ย พี่น้องยังหลั่งไหลมาอยู่บ่เศร้าเลยครับคณะกรรมการนั่งยิ้มปุยๆอยู่เนี่ยครับนะครับ
ก่อน
ดูเสือแต่ละคนคณะกรรมการบุญกฐินเป็นจังไดนี่พ่อใหญ่ม่วนนี่พ่อใหญ่ม่วนนี่พ่อใหญ่สิทธิ์พ่อใหญ่จันนี่เบิ่งดูเสียเพิ่นเอ้ยวัยรุ่นขนาดเลยอ่ะติดตามไปเบิ่งพี่น้อง
กฐินสมทบนะครับต่อมา คุณลง ด้วย
เบิ่งนี่
คุณแม่เรือน
เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่เบิ่งด้วยนะครับม่วนกรุบเลย
วงสาแก้วนะครับจำนวนเงินห้าพัน
โอ้โห
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทอนุโมทนาบุญสาธุครับ
สาธุสาธุครับนี่ครับเห็นไหมความยิ่งใหญ่ของของของพี่น้องประชาชนของเรานะครับอันนี้น้องสาวสุดที่รักนะครับน้องสาวสุดที่รักนะครับมามาร่วมเฮ็ดทานกฐินนำนะครับนะนี่เลยนะครับนี่
ครับ
นะครับอ่าโอเค
ถวายแล้วกัน
นี่เบิ้งครับพี่น้อง
คือพี่น้อยมากนะครับให้กองอำนวยการ
นะครับเนาะ
ท่านได้ประกาศอนุโมทนาบุญกฐินสมทบให้ญาติให้พี่ให้น้องนะครับ
เบิ้ง ขนาดนี้พี่น้องยังบ่ทันได้เศร้าไงนะยังบ่ทันเศร้าเลยเบิ่งดู
เวลากระจอเข้ามาท่านพอบตเสิร์ชกัน ได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพครับ
อีพ่ออีแม่มาจากทางไหน อีแม่มาจากทางไหนเนาะนี่บ้านหยัง
ที่โอ้ผมจ่อเวลาเข้ามาแล้วก็เลยต้องเฝ้าจับไม้ในจักหน่อยเพื่อสิได้ประกาศนะครับ
เอ้า บ่ได้ เบิ่งแต่ทางนี้
เดี๋ยวต่อไปสิมอบ
บ่ได้เบิ่งอีแม่
ไม้ให้พอเสิร์ชอ่าน
อย่าเบิ่งเมียเด้ออย่าเบิ่งเมียเด้อ
ผู้มีจิตศรัทธาลงท่านนะครับ
ครับ
ต่อนะครับ
ครับครับครับแม่ยังยังยังครับครับครับเออครับครับมาครับครับครับนี่อีแม่เพิ่นอยากได้วัตถุมงคลเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาให้เด้อแม่เด้อครับครับแม่ครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับเดี๋ยวเด้อบนข้าวเด้อครับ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 เพิ่นอยากอยู่เนาะจะข้าวเนาะนี่ครับอีพ่อแม่เบิ่งเด้อเพิ่นจัดการนะครับเริ่มเห็นไหมวะที่เขาอีแม่ก็มาจากหนองบัวลำพูอีแม่มาจากหนองบัวลำพูเลยเนาะนี่ เออโนนสังก็มาโนนสังครับเบอร์โนนสังนี่เพิ่นก็มาเด้นี่
นางชวีวัน
รวมบุญผลใหม่ผลใหม่เต็มเบิดแถวนี้นะครับเนาะ
นางจำลอง ดวงพรหม
ครับผมครับผมครับแม่เนาะ
ก็ขอให้ท่าน
ครับครับ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการนะครับ
นี่ เบิ่งครับ นี่
ได้มาร่วมทำบุญวันนี้
พระเจ้ายังรวมบุญรวมทานกันเนี่ยครับยังบ่จบในยอดกฐินปีนี้ นะครับเนาะไม่ว่าเสียเปียกเสียวันมาหมดเลยนะครับนี่ร่วมกันหมดเลยนะครับ นะครับนี่
เอาละครับ
นี่ไปดูที่
ลงท่าน
เนื้อคู่เนาะเนื้อคู่เป็นไรแน่
ขนมหวาน
คนเขามาทาเพิ่น
คุณแม่ บัวผัน
พี่น้อง
ลงท่านก๋วยเตี๋ยว
นี่
คุณพอ
เห็นไหมครับ ดูกฐินปีนี้นะครับ
ท่องยา ลงท่าน
มากมาย พี่น้องความยิ่งใหญ่ของศรัทธาของหลวงปู่นั้น
เยี่ยมแสบ
ไม่เลือนหายุกันง่ายๆนี่ไม่ว่าจะเป็นพระผู้ใหญ่ท่าน
ค ณสุวรรณ แล้วก็ลงท่าน เผือก
กำลังทานอาหารอยู่
น้ำกะทิ
นะครับดูนี่เลย
ลงท่าน
นะครับนี่ นะ
น้ำเปล่าครับ
ดู
ที่ได้มารวมทำบุญวันนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
แรงศรัทธานั้นยังไม่ นั่นเลยนะครับขนาดทอดกฐินไปแล้วถวายกฐินแล้วยัง
ปรารถนาสิ่งใด ของเจริญสุข
เหลือยอดเงินทั้งรวมอีกคนที่มารวมยังเข้าไม่ถึงหลวงพ่อเลยนะครับ
ยัง เอ่อบ่เห็น
ตามนี้เลย
เออก็ก็เขียนเลยเขียนเขียนให้อ่านให้เอาเขียน
นะครับ บรรยากาศ
อ่า
นะครับ
อันไหน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
ครับ
ผู้เฒ่าผู้โถเรา
อ๋อ
นี่อายุร้อยกว่าปีนั่นนะท่วมร้อยแล้วนะครับ
เอาลงท่านเจ้าเนาะอาชุมแพ ลงทานมาจากชุมแพ คุณพ่อเพิ่ม
บรรยากาศนะครับนะ Winya มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศ
ไอศครีม และขนม ขอให้ท่าน
งานกฐิน
ประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
สามัคคี วัดป่านิมิตธรรมวัดหลวงปู่ใด ที่มานี่ คนมาสารทิศ
ครับสาธุครับ
ทุกที่ทุก ทางทุกหลายที่ที่ Winya กล่าวไม่ถึงไม่รู้จักเลยก็มีคนที่รู้จักก็มีนะครับ หลายๆหน่วยแรงงานก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันนะครับถ้างานงานนี้ไม่จบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ นะจราจรแล้วก็หนุ่มๆพวกมูลนิธิมาร่วมทำกิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมากมายเลยเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
ครับก็ลง
นะครับ ได้
ลงลงลงท่านของ
ลงมาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นประธาน
แม่ประคอง
ทางสุพรรณบุรี นะครับ
สอนดงบังแล้วก็พอ
ทาง กรุงเทพมหานครนะครับแม้แต่คุณรัตนาบ้องคอมี
ชุมพล
นะครับก็เป็นผู้
แม่ดารา รัฐวร
ได้นำคณะ
พ่อสมัย
กรรมการคณะพระ
แม่
กฐินสามัคคีมาจากกรุงเทพนะครับหลายสายมารวมกันไม่ว่าจะเป็นพระยาครูไตนะครับลูกศิษย์ลูกหา
พ่องมา พระ
ของหลวงปู่ใดปัญญาทโลนั่นเองนะครับ
อีอย่างเนี่ยเออ
นี่ นะครับ
ได้ชื่อเป็นวัดวัดเออขออยากอันบอกเลย
เห็นแล้วปิติ
แล้วก็แม่
ยินดี กับพระยาครูมากๆนะครับที่มี
แม่สีจัน นส
ประชาชนที่หมั่งไหลมาขนาดนี้นะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นไหม
เอ คือ อย่างนี้
พี่น้องเห็นเจนไหมว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุขนาดนี้ท่านยังดันด้นมานะครับ
อันนี้ก็เป็นวัดวัดอันอันบ่ออกเลยครับก็ขออนุญาตครับ
เพราะอะไรเพราะบุญบารมี
พ่อ
ของหลวงปู่นั่นเองนะครับพี่น้อง
พุทธิพงษ์
นี่
แม่จันครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่มาทำบุญมื้อนี้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ
นี่ โคศกสวยมาจากโนนสังนะครับ
ค่ะ
คุณ
มาจากบ้านกุดกวางสร้อยตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ใดค่ะ
ครับผมปีนี้เราก็เริ่มปีแรกอ่าเริ่มกฐินเนาะปีหน้าใหญ่กว่านี้เนาะ
มาร่วมกฐินค่ะ ค่ะ ค่ะปีหน้าจะใหญ่กว่านี้จะจัดของให้มา
โอ้ ครับ
ครับครับ
เยอะกว่านี้เลยค่ะไปใส่
ครับผม
ครับ
กองกฐินค่ะ
คนนี้อยู่เบื้องหลังนะครับคนนี้ไม่ธรรมดาอยู่เบื้องหลังมาตลอด
อ่า จะสมทบกฐินครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งคุณแม่ด้วยนะครับ
ฝ่ายแม่ท่องที่
ครับผมขอบคุณครับแม่เอ้าเอ้า
อ่า
วันนี้ไปได้ตะกร้าไปหาเอาเงินเอาทอง
โอ้ครับผม
ท้องที่แพทย์เทียม
ครับผม
ปีหน้าหนูจะ
ขอ
บดบดบได้เขียนเนาะ
ทำกองกฐินใหญ่กว่านี้อีก
ครับผมขอให้รวยๆยิ่งขึ้นนะครับสาธุสาธุแม
เอ่อบ้านทอน เอ่อ่บ้านทอนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนเก้าพัน
ครับ
ครับ
ขณะนี้เวลา
เพียงเพ็ญแบบ
เที่ยงกว่าๆเลยนะครับพี่น้องประชาชนยังบ่เคยขยับเลยครับบ่ท่านเด็กไอ้บ่ท่านขยับไปใส่เลยแสดงว่า
เจิม หอจก เชาลี
บารมีหลวงปู่นั้น
เชาลีเชาลีสารเด็ก
เหลือเกินจริงๆนะพี่น้องนะอ่ะคลิปนี้มีเท่านี้แหละเอาบุญมาฝาก
อ่าจำนวนเงิน
ปีหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทก็สาธุครับสาธุที่มาร่วมกฐินวันนี้ครับ